สลิมกับโมเลนใครเบากว่ากัน เรามาดูค่าพื้นฐานก่อน ค่าพื้นฐานของสลิมนะครับ มีเลือดอยู่ 3,642 มีพลังโจมตีอยู่ 162 หน่วยนะครับ โมเลนนะครับ เลือด 3,431 หน่วยครับ และมีพลังโจมตีอยู่ที่ 171 หน่วยครับ เดี๋ยวไปดูในเกมว่าเป็นยังไง นี่ผม set rune เหมือนกันเดะเลยนะครับ แล้วก็พลังแฝงเหมือนกันเดะเลยนะ มาดูกันว่าเลเวล1เนี่ยไม่มีของนะ ยิงดอกละเท่าไหร่ โมเลนนะครับเยอะกว่าสลิมนะ และตอน critical นะครับ ถ้าวัด damage ตอนต้นผมว่าโมเลนแรงกว่านะ ตอนเวล15 จะตีเท่าไหร่นะ ยิงพอๆสลิมนะ แต่สลิมมีตอน splash ใช่ไหมเรามาดูตอน cri กันบ้าง โมเลนยิงธรรมดานะครับ 590 นะครับผม ของสลิมนี่อยู่ที่ 580 แต่ถ้าเรากระโดดไปด้วย จาก 500 กลายเป็น 730 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอน ulti ทำ damage เท่าไหร่ อันนี้คือยอนที่เลือดเยอะมากนะ จะดอกละ 400 นะครับ ยอนตัวนี้เลือดประมาณ 19,000 นะครับ แต่โมเลตอนเบิ้ลนะครับ คูณ 2 535 นะ ก็แรงมาก เดี๋ยวเราไป test ตอนของฟูๆเลยดีกว่าว่าจะฆ่ายอนตัวนี้ภายในกี่วินาทีครับ ก็ยังพอๆกันอยู่ใน range พอๆกันนะสลิมกับโมเลน แต่ว่าสลิมมีความพิ้วได้กระโดดโมเลนได้เกาะนะครับ อยู่ที่ชอบแล้วกันว่าชอบแบบไหน เบาพอกัน <laughs> แล้วเพื่อนๆนะครับคิดว่าตัวไหนเบากว่าครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ